ว้าวสวัสดีค่ะ ยังไม่ทันได้เดินขึ้นเลย ออกจากรถมาเจอกล้องแล้ว สวัสดีค่ะ พวกเรา Paint G นะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ DBS Studio นั่นเอง อยู่ในช่องเอแคร์อย่างนี้แสดงว่าเราต้องมีโปรเจกต์ร่วมกันแน่ ๆ เลย
ว่าแต่มันจะเป็นโปรเจกต์อะไรนะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเฝ้าติดตามให้ดีเลยว่า Paint G X Elitecare เนี่ยมันคืออะไรนะ
ใช่ ปังแน่นอนทุกคน
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามันคืออะไร เราจะไปดูกันก่อนว่าก่อนที่เราจะมาถึงที่สตูดิโอเนี่ย Paint G ไปทำอะไรกันมาบ้าง
พร้อมแล้วไปดูกันเลย เย้ เราเพิ่งทำบุญเสร็จนะคะที่วัด เตรียมอ่ะ ก็เราเพิ่งอัดเทป YouTube Play เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอัดเพลง เพลงอะไร เราติดตามนะคะว้าว
ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ยัง
จริงเหรอตื่นเต้นแล้ว
ตอนนี้ยังค่ะ
เลิกงานไทย
ไม่บอก
รอสตูดิโอเปิดก็จะเข้าไปอัดเพลงแล้ว ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวอย่างขมักเขม้นเพราะว่าเรื่องกินข้าวเราจริงจัง
ของกินเยอะมาก แบบของกินเต็มโต๊ะ
โอเคทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มแล้วเราก็ มาถึงที่อัดกันแล้ว เราดูเลยว่า วันนี้ใครจะเข้าห้องอัดเร็วที่สุด
เขาบอกให้ขนาด
หนู แต่หนูน่าจะนานที่สุดเพราะเล็บไม่หยุดและไม่พักและไม่ผ่อนเล็บ
เป็นไงบ้างคะ ก็ก่อนที่จะมาถึงห้องสตูดิโอของเรานะคะ ผ่านกันมา108สิ่งอย่างของวันนี้เลย
ใช่แล้ว เราก็สงสัยแล้วว่าตอนนี้เพื่อนๆเราที่อยู่ข้างบนทำอะไรกันอยู่
ใช่
ถ้างั้นเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกัน
ฮัลโหลสาว
ทำไมพวกคุณมาถึงก่อนอ่ะ
เด็กดีเด็กใช่มาเตรียมตัว
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
พร้อมสุดๆอยู่แล้วปะ
ไหนลองไหนลองพร้อมไหนลองไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเรายัง spoil ไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้หรอยังไม่ได้
มีกล้องแอบอยู่ห้าม spoil
คือมันเป็นครั้งแรกเนาะที่เราแบบว่า collab แบบว่ามันเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำด้วย แล้วแบบว่าเพลงนี้หนูได้แรปด้วยหนูก็เลยแบบว่า ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> ได้เสียงสั่นเสียงสั่นเลยตอนนี้
ไม่เตรียมอ่ะ
จังหวะไอตอนซ้อมร้องอ่ะคือพวกเราทุกคนแบบว่าจำได้เลยว่าถึงแม้ว่าเราจะซ้อมร้องอยู่ แต่เราก็รักในผลิตภัณฑ์ เราเอาผลิตภัณฑ์มาซ้อมด้วยนะคะทุกคน
เอาขวดมาเป็นไม้ ใช่
ใช้งานได้ถูกต้อง
เพนจีก็คือรักผลิตภัณฑ์จริง ๆ เพราะว่าทุกคนพกผลิตภัณฑ์ไปด้วยทุกที่ค่ะ
อันนี้จริง
เดี๋ยวจะหาว่าโม
เราจะหาว่าโม
นี่
เฮ้ยเท่อะ
คือฉันอะเป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่าย แล้วคือแต่งหน้านานไม่ได้บางทีแต่งหน้านานปุ๊บผดขึ้น ฉันก็เลยจะเป็นคนที่พกติดกระเป๋า แต่เพิ่งมารู้ว่าเขามีไซส์เล็ก จริงๆพกไซส์เล็กก็ได้
เราก็รีบไง
ไซส์ใหญ่ไงเราอะ
อยาก ใช้ให้หมดทีละขวดอะไรอย่างงี้
ของ BM อ่ะจะหมดแล้วขวดนึง คือมันเหลือก้นขวดแล้ว อันนี้ทุกคนเป็นพยานได้ว่าดิฉันเป็นคนใช้ cleansing เยอะมาก
จริงค่ะจริง
ก่อนจะไปบำรุงสกินแคร์ต่างๆเงี้ย พื้นฐานที่ดีคือหน้าเราต้อง clean แบบสะอาดสุดๆก่อน
ขั้นตอนสำคัญของการบำรุงหน้าก็เลยคือการล้างหน้าค่ะ
ไม่ได้ขายนะ อันนี้เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟัง
เรื่องจริงจากประสบการณ์จริง
ใช่
ตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบเดาไม่ออก เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์ cleansing กับเพลง
มันจะอยู่อย่างไร
ใช่ไหมล่ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะ พวกเราจะสนุกระหว่างการทำงานแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เย้เลย
ก็เมื่อกี้นะคะเพิ่งไปเข้าห้องอัดมา ทุกครั้งที่เข้าห้องอัดก็จะมีความรู้สึกเดิมๆก็คือสนุกแล้วก็ตื่นเต้น เมื่อกี้เราใช้เวลาไปประมาณ 38 นาทีให้ดีเลยจับให้ เริ่มมาก็แก้เลยบอกขึ้นมาวีแรกปุ๊บโปรดิวเซอร์กดปุ๊บแก้ครับ แก้ครับ นี่ท่อน
เธอหยุดซะแบบช็อต
ไม่ไอท่อนนี้แหละที่แก้ไปมา10 รอบ
เบียมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตอนแรกเรามาเพื่อ hook ไปไปมาๆเอ้าเราได้ท่อนเพิ่ม <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้ตั้งตัว ก็ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอในห้องอัด
ใช่
แต่เขาใช้เวลาอัดสั้นมากเลยนะ ประมาณแบบไม่ถึงน่าจะ10 นาทีได้อะไม่เกิน
บ้าเธออย่าโม้
ไม่ถึง15อะ
บ้ามันนานกว่านั้นค่ะ
มันผ่านไปไวมากเลยอะท่อนฮุกหนูอัดอยู่ประมาณแบบ2-3 ครั้งแล้วก็แบบได้เลย แต่ว่าก็จะมีติดท่อนเดียวนะคะ ที่แบบจริงๆคำว่าหัวใจแต่หนูอะชอบแบบหัวใจ <laughs>
เพิ่มจริตเพิ่มจริตหัวใจ
แต่เขาไม่เอาค่ะหัวใจ
ของยูจินนะคะก็จะเป็นแบบว่า take เดียวผ่านอะไรอย่างนี้เลยเฮ้ยเวอร์เกินเวอร์เกินแต่ว่ามันจะมีติดคำหนึ่งเหมือนอะไรมั้งมันเพี้ยนนิดนึงนิดนึงเท่านั้นแล้วก็ต้องร้องใหม่หมดเลย
เย้ และตอนนี้เราก็อัดเพลงกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง สุดยอดมาก
สถิติใหม่
นานๆทีจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ปกติจะต้องต่อชั่วโมงเพราะว่าไม่เสร็จ
ใช่ เพราะว่าแบบยุ่งยากหลายขั้นตอน แต่ว่าวันนี้ก็อุปสรรคเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ดีก็เก็บรวบแบบไวรวดเร็วเลย คือเนื้อเพลงเหมือนจะแบบดูเศร้าๆนะ
แต่ไม่เศร้าค่ะ
สนุกมาก
เป็นการแบบ เชิดเชิดนิดนึง เป็นอกหักที่แบบ
ไม่สนหรอกนะ ลบไปเลย
ลบให้หมดไปเลย
ตอนแรกอะแรปต่ำเลยแบบเขาแบบว่าให้แบบใช้เสียงต่ำไปเลย แต่พอเข้าไปในห้องอัดปุ๊บ พี่ว่านะ
โอ้ อย่างนี้เลย
ก็กลายเป็นว่าได้เปลี่ยน mood ของ collab ดีไซน์ใหม่ๆใหม่ไปเลย ถ้าอยากรู้ว่าเพลงเต็มจะเป็นยังไง สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทาง ได้ที่ช่องทาง Elite Care Official ได้เลยนะคะ เย้
ทุกคนสนุกไหม Paint G สนุกมาก
จริงค่ะ
สนุกครับ
Paint G ไม่เคยอัดเพลงแล้วสนุกขนาดนี้มาก่อน อันนี้คือเรื่องจริง เชื่อหรือเปล่า
วันนี้คุณโพลินเขาขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์เองเขานั่ง
ใช่ถูกต้องแบบ ติ๊กติ๊กติ๊กเอาใหม่เอาใหม่ติ๊กติ๊กติ๊กดีแล้วดีแล้ว
มีสิทธิ์อะไรงง
แต่วันนี้แบบ Paint G ทุกคนก็คือเต็มที่มาก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าโปรเจกต์เนี้ยคืออะไรแล้วก็เพลงจะออกมาแนวไหนเป็นยังไงสามารถติดตามได้ที่ช่อง Elite Care Official นะคะ
แล้วก็สุดท้ายอยากฝากช่องทางของพวกเรานะคะ ทาง Instagram paint.g_official ค่ะ
หลังจากที่เราไปอัดเพลงกันมา ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอซ้อมเต้น ได้ยินเสียงเพลงอะไรใช่ไหม น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราน่าจะมีท่าเต้นกันบ้าง วันนี้เรามาซ้อมเต้นกันวันแรก มาดูกันว่าท่าเต้นจะเป็นยังไง เข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ ทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆเฮ้ย ความลับ บรรยากาศตอนซ้อมตอนนี้ ก็คือกำลังตึงเครียดเดี๋ยวหนูขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะพับเก็บพบกับ Elitecare นะคะ ติ๊งนิ่ง
ห้างปิดแล้วจ้า บ๊ายบาย
ปากซีดมากทำไมไม่มีใครบอกอะไรผมเลย
เรื่องชุดที่ถามกันมาว่าใครใส่ชุดไหน โอเค งั้นบอกของเวนิกาก่อนนะ ของเวนิกาเป็นชุดนี้
อันนี้ของหนูเหรอคะ
ใช่ครับ ต่อไปเจมี่ เจมี่คือชุดนี้
อันนี้ไม่หลุดโผ
ยูจินชุดนี้ ต่อไปโพลีน ต่อไปมิลา พีเรีย เป็นเบบี้แครอทเหมือนเดิม ต่อไปสุดท้าย BM แรม
ลบมันให้หมดจดเอาไว้แล้วช่วยจำลบการกระทำกับเรื่องราวที่ต้องโดนทำร้าย Delete from life ทิ้งมันไปสักที